คุณอยากได้จังซี่บ่
สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ รถใครเนี่ย
เอาเปลี่ยน
มีเบาะด้วย โอ้ นุ่น อันเบาะตั้งแต่พุ่นเลยเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่
ตั้งแต่อยุธยาเลยเนี่ย
แม่
ยังไม่ได้เอาลงบ่
เอาลงแล้ว
เราเอาขึ้นมาหาอย่างเนี่ย
เอาลงอยู่สุรินทร์แล้วก็เอาขึ้นมาร้อยเอ็ด
เอาลงยูสุรินทร์แล้วเอาขึ้นมาร้อยเอ็ดอีก แล้วไอ้ปุงกีเนี่ยเอามาเห็นอย่างเนี่ย
อันเขาเจ้าว่าคือเอาไมโครมาลากก็เลยเอาคุณกีมาซอยลากให้เจ้า
เหรอ
นะ
<laughs> เอาคันไหน เอาคันนี้ เอาคันนี้ดึงเหรอ เราจะเอาปุงกีงัดข้างหน้า
เขาสิไปอย่างมีคนมาสี่คนกับกูละสองขางกับซอยกันดึงด้วย
เออ โอ้ เจ๋วเลยวะ เปิดได้ป่ะเนี่ย โอ้ เปิดบ่ได้ขึ้นได้ยังเนาะ เอามีหอดแต่วะ
ของเขาอย่างเบิร์ด
ฮะ
ของเขาอย่างเบิร์ด
บ่ แบกไม่เห็นอย่างเนี่ยหนักรถเดี๋ยวนี้
เอามาจากสุวรรณ เอาไปสุรินทร์เลย
ฮะ
มาเอาลงรถว่าได้
เหรอ
ใครสิไปแบกลงมันหนักปานนี่
เอามาจากสุรินทร์
เอามาจากสุวรรณภูมิ
อ๋อ เอามาจากสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
เอาไปสุรินทร์
เอาไปสุรินทร์
ไอ้ปุงกีไมโครคันหน่อยนั่นนะ เอามาเห็นอย่าง
แล้ว
อันนี้เอามาเห็นอย่าง อันนี้ไมโคร ไอ้อันเดิมมันนะ หรืออันใหม่เนี่ย
เอาไปใส่ไมโครหน่อยไหมไมโครหน่อยอยู่บ้าน
บอ
อันเนี้ย
มันเป็นปุงกีของมันบ่หรือปุงกีใหม่
ปุงกี้ นาซีโบแมนเขาขยายหรือเปล่านี่
อ๋อ เขาเอามาขยายบ่
ก็อยู่คือกันไปซื้อต่อเขาเจ้า
อ๋อ ซื้อต่อเขามา
ซื้อต่อเขามาอันนี้นะ7,000 7,500มั้งบ่รู้
7,500
คือกัน เอาไปกวาดขี้
โอ้ กวดขี้
เพราะว่ามันเป็น
กวดขี้ยัง
เรียบไงฟันมันไม่มีฟัน
อ๋อฟันเนี่ย เออ เอาไป
เอาไปตักขี้วัวขี้ควาย
เออ เนาะ นี่เนาะ พอดีเลยเนาะ
แล้วก็สิไปเฮ็ดอันไว้ใส่ฟันนั่น
อ๋อ เฮ็ดเหงือกมันนำนะ ไอ้เบาะเนี่ยล่ะ ขายบ่เนี่ย
โบขายเอาไปใส่รถแมคโคร
แม่นบ่
กับรถดำ
รถดำจะใส่อันเนี่ย ป๊าด ได้เบาะมาโคตรถูกเลย ราคาแบบ
ที่ใส่สีน้ำเงินเนี่ย
ราคาโคตรได้เลยครับ
700 บาท
เนี่ย 700 <laughs> จับฉลากเอาเนาะ ของจับฉลากเอาเนาะ เจ้าวุ่น เจ้าได้จับกับเขาบ่
ผัวเขาเจ้าจับ
ฉลากอยู่ย่า
เบิด1,000
หมด1,000ได้ยัง
บ่ได้หยังอย่างมากระดอเราเตี้ย
<laughs> บ่ได้ยังจักอย่าง
บ่ได้หยังบ่ได้
เบิ่งน้องนุ่น
เกินไปแล้วนู่น
น้องนุ่นจับหมด700
ยิบหน่อยเดี๋ยวบอสอง
ได้บอกมาสอง
ได้เบาะเลย สองอันเลย
โคตรหาบอกอันที่สอง
เปีย
ถ้าถ่ายคลิปแบบโคตรหาเลย
เดี๋ยวได้ตีกันก่อน
<laughs>
จนว่าแบบเขาเจ้าเกือบสิผิดกันเนาะ
เป็นหยัง
ญ้อนว่าหนูได้เบาะนี่ล่ะ
เอาเขาผิดกันเลยนะ
แต่บ่รู้ว่าเจ้าของได้เบาะแหม
ก็มันบังเอิญไง
มันออก 87เสี่ยตี๋เป็นคนไปจับเนาะ
เออ เออ
87ในมือเจ้าของมี86กับ
เออ
89เสี่ยตี๋มี88นี่บ่
อืม
พอออก87บ่มีไผแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเนาะก็เลยว่าถกเถียงกัน ยังมีหน้าไปย่างไปบอกเขาเด้อบอกเสี่ยบอลเสี่ยบอลเสี่ยบอลจับไมค์โลดจับไมค์โลดย่างไปบอกสองเทื่
นุ่นนะ เหรอ
อย่างกลับมาคืนเอ้าเจ้าของได้นี่หว่า
<laughs>
ห่วง
เจ้าของได้เอง แล้วก็บอกให้เขาจับไหม
อืม ไอ้บอกเขาว่าให้เขาจับไม
โอ้
มันไม่เห็น
อืม
เรียบร้อยจ้า ของเขาไปได้
แล้วคือบ่หับเสียวุฒิมานำเนี่ย
บ่มาแขกเยี่ยมบ้านเขาว่าจั่งซั้น
<laughs> ลิ้นจะพันกันล่ะ
แขกเยี่ยมบ้านเยี่ยมบ้านบ่ใช่นี้
แขกเยี่ยมบ้าน
เออ
โอ้แขกหลายบ่
นี่เหรอ แขกหลาย
ป๊าด
เขามีแขกหลาย
เขาเอาไปเข้ามาเหมือนหนีบอลนี่ฮึ
มามื้อนี้ล่ะวะเขากำลังไปเอาแมคโครอยู่ มันสตาร์ทเครื่องบ่ติดเนาะ ขยับตัวก็อื้อดับ
เขาบอกไปว่าเอา
เอดับ
แสดงว่าตั้งแต่มันโดนน้ำแล้วมันเปลี่ยนไปใช่ไหม
ไอ้
หรือว่ามันยังไง
ถูกน้ำปานนั้นสิบ่เปลี่ยนได้จั่งใด
เอ้าเขาบอกว่าเขาตัดระบบไฟออกแล้วเนาะตัดระบบไฟออกหมดแล้วมันก็เลย บ่เฮ็ดบ่แรง
ล่าสุด สิเบิดแล้ว
กินเลย
เพิ่นจะให้แล้วนู่นเพิ่นจะกลับไปห้องให้กินเลย
กินโลด มันกินเลย พี่เคยหวงอะไรนุ่นด้วยเหรอ
เออ
อานุ่น
<laughs>
เคยหวงอะไรด้วยเหรอ
เย้กัดแขวใส่กันเลย ซุมเจ้า
ฉันก็หักลบค่าครีมให้ข้อยซะรองเท้านี่
นี่ <laughs> เอออันนี้เอามาบ่ได้ว่าหยังแล้วเริ่มนั่นละเจ้เริ่มแสดงตัวตนละ <laughs> เอามาหักลบหักลบกับเจ้านะ
เออที่ไหนว่าให้พี่ก็สิว่าหาเลย
เออไปไปมาๆแม่นบ่หักลบแล้วแม่นบ่
ไปเลย
เออเอาไปเอามาเนาะ
ข้อยบ่หักลบก็ได้เจ๊วุ้นยามมื้อแลงนี้เจ้าซื้อกุ้งให้ข้อยกินแหน่
เจวุ่น เออ
จัดไป
เจวุ่นรถเจ้าจักกิโลละ
อู้หลายแล้ว
แสนไป
ยี่มาแสนเดียววะ
เห็นเพิ่นขี่ไปแบบ
รถสิ้นเดียว
แม่บ่เห็นดอก
โอ้โห ฮะ
หลายแล้ว
เหรอ
ไปเบิ่งแหน่พี่แซม
ข้อยก็อยากรู้คือกันว่ะ รถเจ้านี่ออกมา หลังข่อยนี่ข่อยว่าซัดไป 7-8 หมื่นเลยล่ะวะ
น้อยโพด
รถใครก่อนพี่แซมกับพี่กี
แซมก่อน
รถพี่ก่อน 80,000แม่ม
พอๆกัน
80,000
โอ้ยอยากเอารถไปเขาอัดฉีด
เออเขาอัดฉีดอยู่ไส
บ่ฮู้มันขี้ร้ายเจ้าเบิ่งว่านี่มื้ออื่นสิไปเฮ็ดบุญนำเขาสิรู้เรื่องบ่
อยู่อาสามารถกับ แต่
ตะ
คิวมันเยอะวันอาทิตย์
เหรอวันนี้นะ
ปิดประตูนู่น
วันนี้คิวมีไหม
เสาร์อาทิตย์คิวเยอะมาก
นู่น
เหรอ ผมก็อยากล้างเงื่อนในรถเบิ่งสภาพรถผม
ล่างแหมมันขี้ร้ายโพดแหม ไฟขูดกระหลายอ่ะ
มันจะได้ไปออกงานกับเขาจักเที่ยแบบงามๆนะ
อย่าว่ารอยหูดหลาย รถหนูยางมาตอยเต็มใต้ท้องรถนี่
พูดกลางลูก
ยะสิว่าพอใต้นั่นมีแต่ยางมาตอยหมดเลย
อืม
ส่วนมากมีแต่แม่ย่าเอาไปล้างให้
โอ้คือดีแท้วะ
หนูไม่รู้ว่าล้างอาทิตย์อยู่ตรงไหน
เหรอ
มีแต่แม่เอาไปล้างให้
นุ่นจักโลละ
20,000
ถึง20,000
เพิ่งเข้าศูนย์เนี่ย รถปีเดียวนั่นนี่โอ้ยยังไม่ถึงปีหรอก 20,000 แล้วได้แล้ว
ค่าครีมเหรอบ่
นี่แหละครับ ผมก็มาก็แงกๆนี่แหละหาสาวๆเนาะเจเนาะ
อืม
พ่อว่าไหมแบบมาจังสีอุ้ยมันบ่คุ้มนะกูก็ต้องไปจังสันจังสีนะ
ใคร
บอเราต้องคิดว่า มันเป็นประสบการณ์
หาประสบการณ์
ใช่ไหม
อืม
เอาเขาออกมาไกลๆเนาะเอาได้บางทีเขาก็ได้ประสบการณ์เนาะถึงจะบ่ได้กำไรหยังเนาะเจเนาะ
เอ้า
ก็คือจังหนูไป
คือจังวุ่นไป
เออ
อยุธยา
หนูไปอยุธยาเป็นจังได
พักครีมยกขาไป
ก็
มีใช้ไหม
หนูได้หยังเอาอยุธยาเอา หนูไปนี่ หนูมีดวงเด้
หนูได้บอสองอันว่า
เออได้บ่สองอันพุ่นเบิ่งคนอื่นเขาบ่ได้แม่นบ่เออ
อืม
ได้เบาะสองอันได้ไปร่วมงานได้รู้จักคนอื่นได้รู้ว่าอันทางภาคกลางนี่เขาเป็นจั่งใดมาจั่งใด
เออ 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 เอ นี่เห็นบ่
เออมีรถหยังแปลกๆอะไร
เออ นั่นแหล้ว
นั่นน่ะ
ถึงจะขาดทุนแต่มันได้กำไรชีวิตเนาะ
เราจะคิดแค่มุมเดียวเราต้องคิดกว้าง
เออ
แม่น
ๆเอาจริงๆ
แม่น เอ้าเฮา
คันเฮาคิดแค่มุมกว้างๆเฮาสิอยู่แต่มุมเจ้าของมุมเก่าๆสิแบบว่า
โอ้ยมุมเก่าๆถ่ายเก่าๆอิหยังเก่าๆบ่ออกไปย่าง
อืม แล้ว เฮาได้ไปพ้อผู้อื่นคนอื่นก็ต้องว่าบักนี่เป็นไผช่องใดนี่เออแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ เออ
พี่แซมรู้ไหมไปนั่ง
เอาอีหลี
อืมนั่นแหละ
อย่างน้อยก็ต้องมีสักคนแหละที่ติดตามเรา
สุดจัดเลยครับนี่ มันก็ต้องมีจักคนแล้ววะในประเทศนี่อย่างน้อยก็มีแสนคนแล้วล่ะวะ
แม่น ต้อง หลง
ฮะ
ผู้หลงหยังเขามาแน่ล่ะว่าติ
ในโลกนี้ก็ยังมีแสนคนแล้วล่ะวะที่ติดตามเฮาวะ
เออ
<laughs> แม่นบ่
แม่น
อย่างน้อยเนาะโอ้ยในเพจก็แสนหนึ่ง200,000คนแล้ว เออ
270,000แล้ว
เป็นไหนเป็นไหนอย่างน้อยมีคนรู้จักผมเป็นแสนแล้วล่ะแค่นั้นล่ะ
เว้าให้เขาได้นะ
<laughs> มึงมีสำนิดทำเป็นคุย เออสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเนี่ย